ครับ ก็ขอสวัสดี ทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับวันนี้ เป็นวันที่ สิบเก้านะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ วันนี้ขอคุย นิดหนึ่งนะครับว่า ทำไมต้องใส่เสื้อแดง นะครับ เสื้อแดงตัวนี้คือเสื้อแดงตัวเดิมๆนะครับที่ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเก็บไว้ยังดีนะครับ ก็ขอ สวัสดีไปยังเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ที่ร่วมอุดมการณ์เป็นนักต่อสู้ด้วยกันนะครับ ก็ผม ประเสริฐ ทองลือนะครับก็ได้ร่วมรบ ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจนะครับ มาวันนี้ก็เพิ่งจะเข้าใจว่า เกือบจะร้อยปีแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยมาสู่ว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับมาเป็นระบอบประชาธิปไตย วันนี้เราก็ยังมาเรียกร้อง ประชาธิปไตยอยู่ จริงๆเราน่าจะทำอย่างอื่น นะครับ น่าจะทำอย่างอื่น เรียกร้องอย่างอื่น นะครับประชาธิปไตยเราน่าจะได้สมบูรณ์นะครับ บังเอิญชีวิตของ อาจารย์ประเสริฐถึงจะ ไม่ได้เป็นแกนนำ ใหญ่โตอะไรกับเขานะครับ แต่ว่าก็ร่วมกันมาตลอดตั้งแต่ สิบสี่ ตุลานะครับ แล้วก็มีปีสามสิบห้า พฤษภาคม จนมาที่จริงๆจนมาถึง ปีห้าสองนะครับ ก็ได้เข้าร่วม ก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น นะครับวันนี้เราไม่เคยลืมวันนั้นนะครับ วันนี้เราไม่เคยลืมวันนั้น ฉะนั้นอย่างแกนนำ ที่เคยพูดว่า คนเสื้อแดง เป็นแล้วเป็นเลยนะครับ ไม่รู้จะไปลาออกที่ไหนนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับก็เดิมๆนะครับตั้งแต่อยู่ อยู่ไหนอะนะครับ <laughs> ก็คงจะไม่พูดถึงกันนะครับ อยู่ที่เมืองทองนะครับที่โดมที่เมืองทองนะครับซื้อที่ เป็นตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะตัวแรกก็ เพื่อนขอไป นี่ตัวที่สองนะครับซื้อที่โดม เมืองทองธานี ก็ วันนี้เป็นวัน ครบรอบนะครับสิบสองปี ไม่ได้ไปร่วมกับเพื่อนนะครับเพราะอยู่ต่างจังหวัด ปกติก็เข้าไปแต่ว่า ไม่ใช่ไปขึ้นไปเป็นแกนนำอะไรนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ เนี่ยร่วมด้วยกันตลอดนะครับ ก็ ทุกปีนะครับ จะต้องไปร่วมนะครับ แต่ปีนี้ไม่ได้ไปร่วม ก็ เป็นสิ่งที่ อยากจะบอกทุกคนว่า ยังคิดถึงนะครับ ถึงชีวิตจะจะตายนะครับ ก็คงจะลืมไม่ได้นะครับ วันที่เรามีการสูญเสียมากที่สุดนะครับ ก็ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ยังต่อสู้กันอยู่ นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันมีเรื่อง อยากจะเล่านิดนึงนะครับคงไม่นะไม่นาน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ มันเป็น ในเมื่อตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมานะครับมีนายกมา เรามีนายกมา เอาสรุปง่ายๆนะครับมีอยู่สามคน สามกลุ่ม หนึ่งกลุ่มทหารผู้ที่มีอำนาจสองกลุ่ม นักกฎหมายนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือ นักธุรกิจนะครับ ทุกครั้งนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีนะครับ ทหาร เข้ามามีอำนาจ มามีอำนาจ บริหารประเทศนะครับ ตั้งแต่โน้นแหละดึกดำบรรพ์ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองมานะครับ และประเทศชาติเป็นยังไงนะครับ และฝ่าย กฎหมายนะครับฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายกฎหมายมาดูแลประเทศนะครับเป็นผู้บริหารประเทศมันเป็นยังไงยกตัวอย่าง ที่ฝ่ายบริหารก็คือ พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ขอเอ่ยชื่อนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นสถาบันการเมืองนะครับเราก็ต้องเอ่ยชื่อเพราะเป็นสถาบัน นะครับ แต่หลายครั้งนะครับที่พรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเป็นผู้นำของประเทศนะครับบริหารประเทศ ไปครั้งครั้งก็ครูนะครับเหมือนนักกฎหมายนะครับทำคนผิดให้เป็นถูก ทำคนถูกให้เป็นผิดนะครับคือนักกฎหมายนะครับเรียนมาอย่างนั้นนะครับ แต่ฝ่ายทหารก็ใช้แต่อำนาจ ฝ่ายธุรกิจนะครับอย่าง ยกตัวอย่างว่าท่านทักษิณชินวัตร มาตั้งไทยรักไทยนะครับอันนี้เป็นนักธุรกิจนะครับ ไม่มีนักธุรกิจคนไหนนะครับที่จะทำให้ ธุรกิจของตัวเอง ขาดทุน นะครับ ในเมื่อมาเป็นผู้บริหารประเทศแล้วไม่มี นักธุรกิจคนไหนที่เข้ามาบริหารประเทศมาทำให้ประเทศชาติ ไปในทางที่ผิด นะครับไม่เจริญก้าวหน้า เราก็เห็นแล้วนะครับสามคนระหว่างทหารนักกฎหมายแล้วก็นักธุรกิจก็มาปกครองประเทศเนี่ย ใครนำพาประเทศเข้าไป ได้นะครับใครทำให้เรายิ้มได้ใครทำให้ คนรากหญ้านะครับลืมตาอ้าปากได้ นะครับ เราแยกแยะได้นะครับผมจะไม่บอกว่าตัดสินว่าคือใครนะครับ เราก็มองเห็นจับต้องได้นะครับ ฉะนั้นในเมื่อ ฝ่ายที่ทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ ก็ ถูก ยึดอำนาจไปนะครับ สิ่งที่เขาทำให้คนรากหญ้านะครับคนรากหญ้ากำลังแฮปปี้นะครับกำลังลืมตาอ้าปากได้ และสุดท้าย ก็สิ่งที่เขากำลัง จะ มีความสุขสบายก็กระชาก คนที่ทำให้เขาสุขสบาย จากไปนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขาควรที่จะได้นะครับเขาสูญเสียไปเขาจึงออกมาเรียกร้องนะครับเรียกร้อง ออกมาเรียกร้องนะครับ ให้ขอความเป็นธรรมกับคนที่เขามีบุญคุณ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เป็นธรรมชาติของคนไทยนะครับ ข้าวเม็ดหนึ่งน้ำหยดหนึ่งเวลากระหายหิวนะครับ ถ้าใครมายื่นให้นะครับอันนั้น คือเขาจะเป็นระลึกนึกถึงมากที่สุด หรือคนกำลังจมน้ำตายนะครับ มีใครก็ได้โยนขอนไม้ลงไปในน้ำแล้วเกาะขึ้นฝั่งได้ คนนั้นจะมีบุญคุณนะครับ เขาจะนึกถึงเสมอนะครับฉะนั้นถึงบอกว่า ในเมื่อ คนที่ เขา ให้โอกาสเขานะครับถูกทำร้ายไปเขาก็เลยมาเรียกร้อง นะครับเรียกร้องโดยที่คนรากหญ้าออกมานะครับ ก็ให้มีการเลือกตั้งนะครับให้มีการเลือกตั้ง เลือกตั้งใหม่ก็ชนะเข้ามาอีกนะครับแต่ว่า ฝ่ายที่ ประชาชนเลือกเข้ามานะครับ จากไทยรักไทยมาเป็น พลังประชาชนนะครับโดยท่านสมัครสุนทรเวชนะครับ เข้ามาเป็นขัตตทัพเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ สุดท้าย ข้อหาง่ายๆนะครับหลุดจากนายกก็คือทำกับข้าว นะครับทำกับข้าว หลุดออกจากนายกนะครับ จากพลังประชาชนนะครับก็มาเป็น พรรคเพื่อไทย นะครับ ก็ต่อสู้กันมานะครับ ช่วงที่มันมีการเสื้อเนี่ยเสื้อสีแดงเกิดขึ้นนะครับก็เพราะว่า นายกคนที่เขาเลือกมา ก็ ไม่ได้ถูกรังแกนะครับถูกรังแก พรรคเพื่อไทย นายกยิ่งลักษณ์นายกสมชายนายกยิ่งลักษณ์นายกสมชายเป็นนายกที่น่าสงสารมากที่สุดนะครับเป็นนายกที่ไม่เคยเข้าสภาไม่เห็นสภาเลยนะครับ ก็พวกกปปสนะครับ ก็นายกเอ่อ ก็นายกยิ่งลักษณ์นายกสมชายเอานายกยิ่งลักษณ์ลาออกไปแล้วนะครับแล้วก็นายกสมชายเข้ามา แล้วก็มามี เอ่อ เออนายกสมัครนะครับหลุดไปแล้วก็คือมีการเลือกตั้ง เลือกนายกคนใหม่นะครับ หลุดไปแล้วก็เลือกนายกคนใหม่ก็ได้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมานะครับแต่ว่า มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ ฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายประชาธิปไตยนะครับนี่ก็คือ เป็นพลัง ประชาชน ตอนนั้นเลือกนายกนะครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ขึ้นมาแล้วก็ขอเสียงข้างมากขึ้นมาแต่จู่ๆนะครับสมาชิกพรรค พลังประชาชนก็คือ มาเป็นพรรคภูมิใจไทยเท่าทุกวันนี้นะครับ ก็ไปสนับสนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายก แล้วก็ไปตั้ง รัฐบาลในค่ายทหารเกิดขึ้นนะครับ ยิ่งทำให้คนเสื้อแดง พวกเรานะครับไม่พอใจมากขึ้นนะครับ ก็เลยมีข้อเรียกร้องเพิ่มเติมขึ้นมาว่า ที่จริงข้อเรียกร้องมันมีเยอะนะครับ แต่ข้อเรียกร้องตรงนี้มันมาเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น ก็คือเรียกร้องให้ยุบสภาอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุบสภา นะครับ เพื่อจะให้มีการเลือกตั้งใหม่เพราะว่าประชาชนมีข้องใจว่า ตอนนั้นไม่มีพรรคภูมิใจไทยนะครับ อย่างกลุ่มของเนวินชิดชอบเนี่ยก็อยู่ในพรรคพลังประชาชน นะครับ ในเมื่อไปสนับสนุนอภิสิทธิ์ แล้วก็ไปสังกัดภูมิใจไทยภูมิใจไทยเกิดขึ้นมาตอนนั้นนะครับ และก็ประชาชนที่ออกมาเรียกร้องก็คือ เราเลือกกลุ่มของเนวินชิดชอบนะครับไม่ได้เลือกในนามของพรรคภูมิใจไทย เราเลือกในนามของ พลังประชาชน แต่สุดท้าย มีพรรคภูมิใจไทยขึ้นก็เลยประชาชนก็เลยมาบอกว่า ให้ยุบสภานะครับยุบสภา ให้มีการเลือกตั้งใหม่ ให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ แต่ อภิสิทธิ์ไม่ยุบสภา เรื่องการยุบสภามันง่ายนิดเดียวนะครับเพราะว่า รัฐบาลไหนรัฐบาลไหนที่ผ่านมาก็มีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ทั้งนั้นนะครับ แต่อภิสิทธิ์ไม่ยุบสภา เลือกทางที่จะ ใช้กระสุนจริง นะครับเขตกระสุนจริงที่ยิงประชาชน นะครับ ฉะนั้นความสูญเสียเกิดขึ้นสองครั้งนะครับ เกิดขึ้นที่ สะพานผ่านฟ้านะครับอันนั้นสูญเสียสิบเมษายนนะครับ แล้วก็มา สิบเก้าพฤษภาคมคือวันนี้นะครับ ที่ราชประสงค์ เราไม่เคยลืมนะครับ ไม่มีคนไทยคนไหนที่ ฆ่าคน ฆ่าประชาชน นะครับโดยใช้กระสุนจริงโดยไม่มีความรับผิดชอบและไม่มีการขอโทษ มีแต่บอกว่าเสียใจที่มีคนตาย เท่าทุกวันนี้นะครับคำขอโทษสักคำจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพเทือกสุบรรณ นะครับ แล้วก็กองกำลัง ทหารนะครับ ไม่เคยยอมรับผิดเลย นะครับวันนี้ก็เลย เอ่อ อยากจะมา พูดนะครับมารำลึกถึงเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ ปีต่อไปคงจะได้ร่วมถ้าชีวิตยังมีอยู่นะครับ ก็บอกตรงๆนะครับเป็นคนเสื้อแดง เป็นคนเสื้อแดงไม่เห็น ด้วยกับการปฏิวัติยึดอำนาจไม่เห็นด้วยกับการฉีกรัฐธรรมนูญ นะครับการฉีกรัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขนี่มันเรื่องธรรมดานะครับ ตัวไหนไม่ดีเราก็แก้นะครับแก้จนไม่มีที่จะแก้นะครับมันก็เป็น รัฐธรรมนูญที่ สมบูรณ์เอง แต่ท่านไม่พอใจ คุณไม่พอใจ ฉีกรัฐธรรมนูญไม่ผิด นะครับไม่ผิด อ้างต่างๆนานาที่เข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญมายึดอำนาจจาก อำนาจของประชาชน ใครๆก็คิดได้นะทุกวันนี้นะครับโลกโซเชียลมัน มันไกลแล้วนะครับมันไกลแล้ว ก็เลยอยากจะฝาก ถึงหลายๆท่านหลายๆคนนะครับให้หยุดซะนะครับ เอ่ออย่าบอกว่าคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงเขาไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คิดร้ายนะครับ อ่ะก็ขอรำลึกเพื่อนฝูงกันแล้วกันนะเพื่อนเพื่อนนะครับร่วมกับเพื่อนที่ราชประสงค์แล้วกัน อ่าตอนนั้นวันที่สิบเก้าเมื่อสิบสองปีที่ผ่านมานะครับอาจารย์ประเสริฐอยู่ที่ ลำลูกกาคลองสี่นะครับ พ่ออยู่ที่สถานีนะครับอาจารย์ประเสริฐเป็นคนปิดสถานีนะครับเพราะว่าทหารเขาขึ้นไปยึดนะครับอาจารย์ประเสริฐขอ ขอเขาประมาณ สองนาทีนะครับเพื่อจะสื่อถึงกับพี่น้องนะครับ ในเมื่อจตุพรพรหมพันธ์หรือแกนนำอยู่ที่ราชประสงค์ประกาศยุติบทยุติการชุมนุมนะครับ อาจารย์ประเสริฐก็อยู่ที่ สถานีวิทยุนะครับ ก็ทหารเข้าไป ทหารเข้าไปอาจารย์ประเสริฐก็บอกขอเวลาสักสองนาที ก็เลยบอกพี่น้องเราว่า สวัสดีพี่น้อง วันนี้ เราพาพี่น้องไปไม่ถึงฝั่ง แต่พี่น้องจำไว้ ถ้าเปรียบเหมือนนักมวย นักมวยก็ชกห้ายก แต่วันนี้ เรามาได้แค่สองยก ยังเหลืออีกสามยกที่เราจะต่อสู้ นะครับ ก็ปิดสถานีเลยนะครับ ครับ สั้นๆนะครับฝากคนเสื้อแดงนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับมีอุดมการณ์เดียวกันใครจะคิดยังไงก็ช่างนะครับเราเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ แต่ว่าอย่าไปคิดร้ายต่อกันมากมายเพราะว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกัน แต่คำว่าเสื้อเหลืองเสื้อเสื้อแดงนะเสื้อเสื้อแดงเนี่ยอาจารย์ประเสริฐออกไม่ได้ลาออกไม่ได้นอกจากตายเท่านั้นนะครับ เรา ต่อสู้ ชนะ เรา อย่าเดินไปสู่ความพ่ายแพ้ นะครับ มีปัญหาเราแก้ปัญหา อย่าทิ้งปัญหาอย่าตัดปัญหานะครับ พวกเราต้องร่วมกันต่อสู้นะครับ ก็ ให้มันจบนะครับให้มันจบ การเรียกร้องประชาธิปไตยเราจะไม่เรียกร้องมันอีกนะครับ ให้มันจบใน พวกหนุ่มๆสาวๆนะครับเพราะว่าประเทศไทยเรายังจะพัฒนาอีกเยอะ ถ้าเป็นประชาธิปไตยเราไม่ต้องไปพูดถึงประชาธิปไตยเราไม่ต้องออกมาข้างถนนเราไม่ออกมาเรียกร้องอะไรถ้าทหารทำหน้าที่ทหารไป ตำรวจทำหน้าที่ตำรวจไปข้าราชการอยู่แผนกไหนอยู่กระทรวงไหนก็ทำหน้าที่ต้องตัวตัวเองไปประชาชนก็ทำหน้าที่ประชาชนไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจบนะครับคือถ้าเราไม่ มาก้าวก่ายหน้าที่ซึ่งกันและกันระบอบประชาธิปไตยนะครับ มันมีอยู่สามอำนาจอำนาจบริหารอำนาจ ตุลาการและอำนาจนิติบัญญัติสามอำนาจแค่นั้นนะครับ